สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วครูดาวเรืองหรือครูเดือนหน้านะคะ กฎจติภาฉันประดับดีมาแล้วค่ะ วันนี้มา ทักทายแบ่งปันกันนะคะ มาส่งต่อสิ่งดีๆให้กันนะคะ ได้รับได้รู้นะคะ ความว้าวก็มาแบ่งปันนะคะ เรื่องของจิตค่ะ พลังของจิตนะคะ อยู่ที่ไหน พลังอยู่ที่นั่นนะคะ เมื่อก่อน ไม่รู้นะคะ ตอนนี้รู้แล้วก็ออกมาแบ่งปัน นะคะทุกคน เราต้อง ตามดูรู้ จิตใจตัวเองอริยะทั้งห้านะคะ ตาลิ้นหูจมูกกายใจ นะคะ กายใจจิต ทำงาน สอดคล้องกันนะคะ ทำให้เราสำเร็จง่ายๆ สบายๆนะคะทุกคน เราฝึกได้ค่ะด้วยทำสมาธิ สมาธิ พลังจิตกดแรงดึงดูด ทำได้แล้วนะคะ ชีวิตดีๆนะคะ ชีวิตอิสระ นะคะ ทำงานไปด้วยค่ะนะคะ เรา ไม่ได้มโนนะคะ แต่คือเรื่องจริงนะคะ ทำสมาธิ อานาปานสตินะคะ ดูลมหายใจนะคะ ทำให้จิตใจของเราสบายๆเบาว่างนะคะ โล่งว่างสบายๆนะคะ ดึงดูดความโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกคน วันนี้กฎแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เรา ไม่เข้าใจไม่เข้าถึงนะคะ แล้วก็ใช้แบบด้านลบ นะคะ เราชอบนะคะ คิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะ อดีต ไม่มีผลแล้วนะคะ ทำให้ชีวิตของเรานะคะ ไปไหนไม่ได้สักทีนะคะ เราต้องมา อยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขนะคะทุกคน วันนี้กายใจจิต เราต้อง ทำงาน สอดคล้องกันนะคะ เราฝึกได้ค่ะนะคะ วันนี้ จิตสำนึกนะคะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จิตใต้สำนึก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรา ต้องมา รู้วิธีนะคะ ทำอย่างไรให้ เราใช้ได้ผลลัพธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ชีวิตดีๆเราสร้างได้ด้วยฝึกตัวเองค่ะ วันนี้ เราได้นะคะ เข้าใจเข้าถึงเนี่ย เราจะมีความสุขง่ายๆ เมื่อก่อนครูก็เคยนะคะ เป็นสาวโรงงานนะคะ แล้วก็เป็น ช่างเสริมสวยนะคะ ขายของในนวนครนะคะ พนักงานมากมายครูสำเร็จมาตั้งแต่ อ่า พศ สามแปด มั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะตอนนั้นยังไม่มากถึงตอนนี้นะคะ แต่ครูก็สำเร็จนะคะ สำเร็จ แต่ก็ไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็มาไม่มีความสุขนะคะ ถึงมีเงินมีอะไรก็ไม่มีความสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวสุขนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเข้าใจเข้าถึงวิธีที่นะคะ มีความสุขแบบทุกข์ไม่เป็น เราไม่ทุกข์นะคะ เรารู้นะคะว่าความทุกข์มันก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะเราเป็นมนุษย์ แต่เราเปลี่ยนได้นะคะ ด้วย รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์นะคะ เรา เราคิด ถึงความทุกข์เราจะรู้นะคะ พลังงานจะต่ำ พลังงานตั้งแต่ ยี่สิบขึ้นไปนะคะ ถ้า สองร้อย กว่าขึ้นไปก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ถ้า ห้าร้อย นะคะ นะคะ จะอยู่ในความรักนะคะ คือในความรักความเมตตาปิติสุขนะคะ ก็เพิ่มขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย ถึงอะไรหนึ่ง คือถึงสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะให้เท่ากันนะคะ ถ้าเรามีความสุขเราจะดึงดูดความโชคดี ดึงดูดการเงิน ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทุกๆด้านของชีวิตนะคะ วันนี้เราค่อยๆคุยค่อยๆเข้าใจนะคะ แล้วก็ใช้กันนะคะ แบบง่ายๆสบายๆ แต่เราต้องฝึกตัวเองค่ะ ถ้าไม่ฝึกเราไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราเข้าใจเข้าถึงมันง่าย และเป็นไปได้เสมอนะคะ ครูก็ก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องราวมานะคะ ทั้งมีปัญหามากมายนะคะ แต่เราตีเป็นบวกนะคะ ความที่เข้ามากระทบนะคะ เราจะไม่กระเทือน เราจะไม่กระเพื่อม แต่เราก็ต้องฝึกค่ะ เพราะเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะ มันต้องโดน ต้องเจอ ต้องพบนะคะ ต้องได้สัมผัสนะคะ พอเราเข้าใจเข้าถึงเราจะ อ๋อ ต้องแบบนี้นะคะ ครูเก็ตได้เข้าใจก็ลงมือทำ ครูก็เลยมาไลฟ์สดและแบ่งปันนะคะ ครูก็อยู่ในการเรียนรู้มาก็เข้าปีที่หกแล้วนะคะ เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ กฎธรรมะ กฎธรรมชาตินะคะ กฎวิทยาศาสตร์ กฎเดียวกันนะคะ องค์ศาสดานะคะ ศาสนาพุทธนะคะ พระพุทธเจ้าได้บอกไว้ให้เรามีศีลห้านะคะ และอยู่ในอานาปานสตินะคะ อยู่ในลมหายใจ เราทุกข์เราก็มาหลับตาดูลมหายใจของเรานะคะ เข้าสมาธิได้นะคะ ถ้าเราว่าง ห้านาที สิบนาทีก็ได้ ถ้ายิ่งนานยิ่งดีนะคะ ถ้าอย่าให้ อย่าให้ได้ครึ่งชั่วโมงยิ่งดีนะคะ แต่ก็อย่าให้นานมากนะคะ วันนี้เรามาบอกแบ่งปันกันแบบง่ายๆสบายๆ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่ ก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องราวมาได้และใช้กฎแรงดึงดูดมาตั้งแต่เด็ก คือในโลกใบนี้นะคะ จักรวาลนี้หรือโลกใบนี้ก็มีกฎแรงดึงดูดอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อก่อนยังไม่แพร่หลายถึงเดี๋ยวนี้ทั้งครูโค้ชนะคะ ทั้งนัก คนรวยระดับโลกนะคะ นักจิตวิญญาณนะคะ ก็ยังไม่ได้ มาเผยแพร่ ถึงเดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้เยอะมากมายนะคะ แต่เราก็ต้อง เรียนรู้กับ ครูคนไหนที่จะถูกจริตนะคะ แล้วก็เลือกเอานะคะ วันนี้ครูก็ได้เรียนรู้หลายท่านเลย แต่ก็เช็คตัวเองด้วยนะคะ เรา มี อะไรที่เรามีอยู่แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณร่างกายของเรารักตัวเอง ภูมิใจตัวเองให้เกียรติตัวเองนะอันดับแรกแล้วก็ทำจิตใจให้สบายๆนะคะ แบ่งปันความรักออกไปนะคะ ขอบคุณบ้านเก่า ขอบคุณบ้านใหม่ ขอบคุณรถคันเก่า ขอบคุณ รถคันใหม่ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราขอบคุณทั้งเงิน เงินคือพลังงานนะคะ เงินรักฉัน ฉันรักเงินนะคะ เงิน เข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เงินหาง่ายได้มาบ่อยๆ พูดซ้ำๆนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก้าวจากความกลัวมาสำเร็จง่ายๆแต่สบายๆนะคะ ด้วยรัก สวัสดีค่ะ